ในวันนี้นะครับบ้านใต้ดินของเราทำการรื้อเสาค้ำยันภายในออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่
ส่วน
56 วันนี้นะครับเราจะทำทั้งหมด 3 อย่างนะเลยนะครับคือทำป้ายของมาซารุนะครับที่ยังค้างคาอยู่นะฮะ 2นะฮะคือเทปูนนะครับเทปูนในฝั่งของกำแพงซ้ายขวาของตัวบ้านและอย่างที่3นะฮะเราต้องรื้อไม้ค้ำยันในส่วนของภายในบ้านออกนะครับอันดับแรกเลยนะครับพี่ไก่ต้องทำตัวหนังสือให้ครบทุกตัวก่อนนะฮะในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ประกอบเอาทีหลังนะฮะและแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องเอาไม้ค้ำยันในส่วนของภายในออกสงสัยเราจะค้ำยันนานไปนิดนะครับมีกิ่งงอกออกมาแล้วนะครับปล่อยไว้นานกว่านี้นะครับผมว่ารากงอกออกมาแน่ๆเลยนะในการรื้อเสาค้ำยันแบบนี้นะครับต้องค่อยๆรื้อค่อยๆทำนะฮะเร่งรีบไม่ได้นะต้องค่อยๆถอดค่อยๆแงะทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าด้านบนอะไรจะร่วงมาบ้างที่ผมคำนวณไว้นะครับเรารื้อออกภายในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเร่งเก็บกวาดภายในนะพอเราเก็บกวาดได้ที่แล้วเราก็จะส่วนของน้ำยากันซึมเพิ่มลงไปอีกนะครับในรอบที่2นะพอทาน้ำยากันซึมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มฉาบปูนอีกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำก่อห้องน้ำห้องครัวห้องนอนอะไรประมาณนี้หลายคนน่าจะตื่นเต้นกันแล้วนะครับว่าผมจะทำห้องน้ำห้องครัวยังไงนะครับภาพมาดูตัวหนังสือด้านบนกันบ้างตอนนี้เราก็ทยอยขัดแต่งไปก่อนนะครับให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะเพราะว่าในบางครั้งที่เราประกอบนะครับไม้มันอาจจะมีเหลื่อมล้ำกันบ้างยิ่งเป็นส่วนของที่มีทางโค้งเว้าๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะบาดนิดหนึ่งเพราะว่าไม้ที่เราทำมันเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับเราต้องขัดให้มันโค้งๆงานนี้ก็ต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับใช้เวลากันหน่อยเดี๋ยวเราเดินลงมาดูบ้านใต้ดินอีกรอบตอนนี้น้องๆก็ได้ทำการถอดไม้ออกหมดแล้วนะดูแล้วห้องก็โล่งตาสะอาดตาดีเหมือนกันนะตอนแรกมองภายนอกผมคิดว่าจะเล็กๆนะครับพอเข้ามาอยู่ข้างในจริงๆก็กว้างเหมือนกันนะก็อุณหภูมิข้างในถือว่าไม่ร้อนนะครับเย็นสบายดีส่วนน้ำที่เปียกอยู่ตรงพื้นนะครับอันคือน้ำฝนนะครับไหลร่วงลงมาจากด้านบนเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะเราจะเคลียร์พื้นออกให้หมดเลยนะครับกวาดทำความสะอาดให้เกลี้ยงเพื่อเตรียมงานต่อไปภาพมาดูที่ตัวหนังสือของเรากันต่อนะครับเมื่อเราขัดไม้ในส่วนของตัวหนังสือพอได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใช้สีโป๊แบบนี้นะเพื่อเอามาโป๊ทับตัวหนังสือทั้งหมดเลยนะครับเผื่อไว้กันน้ำไปในตัวด้วยนะผมว่างานนี้น่าจะขัดกันมันเลยนะฮะโป๊ขัดถูโป๊ขัดถูอย่างเงี้ยรอบแรกผมเอาบางๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่าพวกเราก็ไม่เคยทำนะฮะก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนนะทำการสอนลุงเสือนะครับลุงเสือก็จัดการฮะก็ผิดจะถูกยังไงก็ต้องลองดูและในเวลาบ่าย
1 ข้อ 2 และ นะครับ นะฮะ ครับ ใน ก็ นะครับ แล้วนะครับ นะฮะ ในทาง นะฮะ นะครับ นะฮะ ครับ นะฮะ ครับ นะฮะ นะฮะ หนึ่ง ก็ ครับ แล้ว ส่วน เดี๋ยว เก็บ ตัด เมื่อ เพื่อ ก็ ครับ รอบ ครับ ก็ได้ ฮะ
2นะครับรถปูนก็เข้ามาถึงเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยถ่ายคลิปอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมต้องลงไปทำงานด้วยผมต้องลงไปช่วยพี่ไก่ในการทำตัวหนังสือแล้วก็ช่วยกันโป๊ด้วยนะครับถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวงานไม่เดินแน่ๆเลยนะเพราะว่าผมอยากให้ตัวหนังสือเสร็จไวๆนะครับผมอยากไปเล่นงานภายในแล้วฝั่งซ้ายของตัวบ้านครับรถปูนเข้าไม่ถึงนะครับเลยต้องแบบเทใส่กระบะแล้วก็ใช้คนยกเอาเป็นเพราะว่าฝนตกลงมาครับดินมันเปียกเนาะรถปูนเข้าไม่ได้แต่ฝั่งขวาของตัวบ้านนะครับสามารถเข้าได้แบบนี้เทแบบนี้ได้เลยนะสบายๆเลยอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากมายคลิปเลยสั้นนะเพราะว่าผมต้องลงไปช่วยงานเขาด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวช้านะพรุ่งนี้เราจะแกะแบบด้านข้างซ้ายขวานะแล้วเราก็จะเอาแมคโครมาถมดินกันแล้วนะส่วนเรื่องภายในนะครับผมต้องให้น้องๆมาเคลียร์พวกเศษปูนเศษน้ำอะไรพวกนี้ครับให้เรียบร้อยนะก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับเราต้องทากันซึมไว้รอบนึงก่อนที่จะฉาบด้านภายในเราจะฉาบโดยใช้กันซึมนะเราจะไม่ใช้งานทาสีนะครับเราจะเน้นปูกระเบื้องเอานะแต่ก็อย่างว่านะครับต่างจังหวัดบ้านผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีลายกระเบื้องนะบ้านใครปูกระเบื้องผนังสวยวยๆหรือพื้นสวยๆส่งมาให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับหรือใต้คอมเมนต์ก็ได้นะอยากรู้จักลายกระเบื้องหลายๆลายครับผมจะมาใช้ในบ้านใต้ดินนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะฮะเราจะปรับสภาพดินทั้งหมดแล้วนะครับจะปรับพื้นที่ให้เสมอขอบตัวบ้านใต้ดินกันเลยนะครับและที่เห็นอยู่ในจุดนี้นะครับผมจะเอาหญ้ามาปูนะฮะตรงจุดนี้จะเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมดเลยนะครับทุกคนมายืนตรงนี้จะไม่เห็นบ้านใต้ดินกันแล้วนะครับติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
คือ ผมนะครับ เพราะ เพราะ ใน เป็น นะครับ นะฮะ ครับ เดี๋ยว นะครับ ครับ นะฮะ นะครับ เรา นะฮะ นะฮะ ผม ผม ถ้า ฝาก